สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ สามสิบเจ็ด องศาค่ะ สาระดีๆเรื่องสุขภาพสำหรับทุกคนในครอบครัวนะคะ
ครับ
อาจารย์คะ ถ้าพูดถึงการผ่าตัดผิวข้อเข่าเทียมเนี่ยหลายคนกังวลอย่างแน่นอน
ครับ
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
ไม่ว่าผ่าอะไรกังวลทั้งนั้นนะคุณลิน
ใช่ค่ะแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นนะคะ หลายคนเนี่ยกลัวว่า
ครับ
เอ๊ะ ถ้าเกิดผ่ามาแล้วเนี่ย อายุการใช้งานเนี่ยจะมากน้อยแค่ไหน ต้องผ่ากี่รอบในชีวิตอ๋อ
ใช่แล้วครับ ก็อย่างที่คุณลินว่านะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย กว่าจะตัดสินใจผ่าเนี่ย โอ้โห ต้องรอจน รอแล้วรออีกจนทนไม่ไหวจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
พอจะผ่าก็ต้องมานั่งกลัวว่าผ่าแล้วเนี่ยใช้การได้ไหม
อืม
แล้วมันจะเจ็บอีกนานไหม จะเหมือนเดิมไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะครับ สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่านะครับ อย่าพลาดนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีที่ช่วยที่ทำให้การผ่าตัดเนี่ยสามารถทำได้เที่ยงตรง
ค่ะ
โดยใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาจับ
ค่ะ
สามารถดูเป็นภาพสามมิติ
ค่ะ
ในช่วงที่คุณหมอผ่าตัดคอมพิวเตอร์ก็ประมวลผลไปในตัวเลยครับ
อืม โอ้โห น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับ
ต้องไปติดตามในช่วงของ Interview with Expert นะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงสาระดีๆที่น่าสนใจกับเซเลบคนดังนะคะ ต้องไปติดตามใน Healthy Guide ค่ะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เนี่ย Healthy Guide มีแขกรับเชิญเป็นคนพิเศษ ซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเขาเป็นนักแสดงเจ้าบทบาท วันนี้เนี่ยเขาจะมาเผยถึงเคล็ดลับว่าทำอย่างไร เขาถึงได้กลายมาเป็นคนที่รักสุขภาพอย่างมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ แล้วตอนนี้เนี่ยดิฉันก็อยู่กับคุณสมเกียรติ คุณานิธิพงศ์ สวัสดีค่ะคุณเกียรติ
สวัสดีครับพี่หมอครับ
ค่ะ
แหมวันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งเลย
ค่ะยินดีมาก
ครับ
เอ่อ ก่อนอื่นเลยต้องสอบถามนิดนึงนะคะว่าเป็นนักแสดงตัวยงเลย เริ่มต้นมาจากการเป็นนักแสดงในอดีตใช่ไหมคะ
อดีต ในอดีตคือจริงๆแล้วครั้งแรกเป็นเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์
ค่ะ
แล้วเขาขาดตัวแสดงตัวหนึ่งในเรื่องบุญชู
ค่ะ ค่ะ
ของคุณเบเนดิกต์กลของ Five Star Production
ค่ะ อือฮึ
เขาก็เห็นว่าเราเราเหมาะกับบทนี้มั้งก็เลยให้เราเป็นเจ้าของร้านอาหารในเรื่องเนี่ยจะชื่อปองจะเป็นคู่อริกับเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับกลุ่มพระเอก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คุณสนิทสุคุณซูโม่กิ๊กซูโม่เจี๊ยบซูโม่เอกในยุคนั้นนะครับ
อือฮึอือฮึ บุญชูนี่มันมีตั้งสิบภาคนะคะ
สิบภาคก็เล่นทั้งสิบภาคเลย
เล่นทั้งสิบภาคเลยโอ้โฮแล้วทราบว่างานประจำที่ทำอยู่อีกงานหนึ่งก็ตอนนี้คือเป็นผู้จัดการดาราด้วย
เล่นทั้งสิบภาคเลย ใช่ครับงานงานจริงๆแล้วเนี่ยก็คือดูดูคุณสันติสุขพรหมศิริก่อนคนแรกแต่ปีสมัยสองพันห้าร้อยสามสิบไม่บอกว่าแก่
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ อันนั้นนานมากเลยนะคะ
สามศูนย์ตั้งแต่เรื่องคำมั่นสัญญาคุณสันติสุขเล่นเพราะว่าเรียนเรียนรามคำแหงด้วยกัน
ค่ะ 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 อืม
แล้วก็ดูแลเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็มีช่วงหนึ่งก็ดูแลคุณแหม่มบ้างเด็กอันหนึ่งคิดถึงพอสังเขปในของ
ค่ะ
Five Star เนี่ยเราจะเป็นคน casting เด็กหมดเลยมีคุณแคทอิงลิชมีคุณแอนทองประสมมีคุณตะดิฟโจบอยสเกลเป็นรุ่นนั้นนะครับสมัยปีประมาณสักสามห้าคุณต้นจักริดอมรัตน์
ค่ะค่ะ อือฮึ โอ้โฮ พลังงานเหลือเฟือจริงๆ
อันนี้คือหนัง
ทราบว่านอกจากนั้นยังไปจัดรายการวิทยุอีก
ก็จัดรายการวิทยุทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับที่
ใช่ไหมคะอะฮะเอฟเอ็มเก้าสิบเก้าค่ะ
เอฟเอ็มเก้าสิบเก้า เอ็มคอท Radio
ค่ะ
เป็น Active Radio ขึ้นใครแข็งแรงก็เกี่ยวกับเรื่องกินเรื่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ แล้วเพราะอย่างนั้นหรือเปล่าคะที่ทำให้หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพแล้วก็ระมัดระวังกับเรื่องการรับประทานอาหารอย่างมาก
ใช่ เคยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบ
ๆ อ๋อ
เคยกินบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ย
ค่ะ
ครั้งละสี่ห่อเยอะไหม
อืม อืม เยอะมากค่ะ
เยอะมากนะ
เยอะมาก
ขนมจีนเนี่ยปกติเรากินขนมจีนเป็นชุดใช่ไหมหมอแล้วก็จะมีขนมจีนประมาณสองจับมีน้ำยามีผัก
อะฮะ ค่ะ
ไม่ซื้อขนมน้ำขนมจีนน้ำยามาเลยหนึ่งถุงซื้อขนมจีนมาเลยหนึ่งโล
อื้อฮือ
แล้วกินหมดพอวันหนึ่งมาทำเรื่องอาหารมาจัดรายการวิทยุมาคุยกับคุณหมอมาเวทนีมาอะไรก็ตามแต่ที่เราได้มีโอกาสได้เจอกับคุณหมอหลายๆคน
ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ปรึกษาได้พูดคุยก็เปลี่ยนพฤติกรรมการกิน
อือฮึ ก็เลยทำให้น้ำหนักเนี่ยลดลง
เปลี่ยนเลย ลดลงจากหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเหลือเก้าสิบเก้ากิโล
อือฮึ
ในเวลาประมาณสักปีหนึ่ง
ค่ะ
ในหนึ่งปีโดยที่ได้ออกกำลังกายแต่ว่าไม่ได้ไปลดความอ้วนหรืออะไรที่ตาม
อือฮึ ไม่ได้ไปเข้าคอร์สอะไรที่เป็นเฉพาะอย่างงั้น
ไม่ได้ไปเข้าคอร์สอะไรเลยก็มีคนชวนไปแต่ก็ไม่ได้ไป
เพียงแค่ดูแลในเรื่องของการรับประทานอาหาร
การรับประทานดูแลเรื่องการ
ดูแลยังไงคะ?
ข้าวทานน้อยลงแป้งอะคาร์โบไฮเดรตทานทานน้อยแล้วทานข้าวกล้อง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คือของทอดทุกชนิดไม่กินเลย
อือฮึ อืม
อะไรที่เป็นทอดห้อยจงห้อยจอทอดมัน อะไรที่เป็นของไข่เจียวเนี่ยไม่ได้กินมาปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
กินไข่ต้ม
อือฮึนอกจากจะหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพแล้ว
อย่างเงี้ย
ก็ยังเลือกรับประทานอาหารที่
ครับ ใช่
ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
ที่มี มีคุณค่าต่อเช่นคุณหมอบอกว่าอะไรที่มันต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
ใช่ไหมเขาเรียกต่อต้านอนุมูลอิสระไม่ให้เป็นมะเร็งไม่ให้เกิดเป็นเซลล์ที่มันอันตรายกับร่างกายพวกเนื้อพวกอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามเลือกจริงๆโอเคอย่างวัยเราเนี่ยไม่ควรจะทานเนื้อแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อะฮะ ค่ะ
พวกเนื้อเนื้อสัตว์ใหญ่เนี่ยไม่ควรทานเพราะมันย่อยยาก
อือฮึ ค่ะ
ระบบขับถ่ายมันก็จะไม่ดีก็พยายามกินปลา
อือฮึ
ใช่ไหมไม่ก็กินสัตว์เล็กก็พวกไก่อาจจะกินได้บ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เวลาเวลาทานอาหารเนี่ยเขาก็ให้ลดเค็มลดหวานลดอะไรรสจัดเนี่ยห้ามพยายามไม่ให้ทานก็ไม่กิน
ดูแลในเรื่องของ ของพวก พวกการ รับประทานอาหาร
ผักสำคัญ
ในแง่นี้ทั้งหมดเนี่ย นานนานเท่าไรแล้วคะ?
มาก ประมาณห้าปีแล้วมั้งครับ
ห้า ปีแล้ว แล้วที่ผ่านมาห้า
ห้าปีแล้ว
ปีนี่รู้สึกว่า
ดีขึ้น
มันมันส่งผลยังไงต่อสุขภาพคะ?
การขับถ่ายปกติเนี่ยเป็นคนถ่ายยาก
ค่ะ
ต้องทานยา
ค่ะ
บางทีต้องทานยาพยายามลดคาร์โบไฮเดรตแล้วมากินผักก็ช่วยได้ทุกวันนี้ไม่ต้องกินเป็นห้าปีเนี่ยไม่กินไม่ได้กินยาขมที่บอกเลยก็เปลี่ยนพฤติกรรมมากินผักผักเราก็ซื้อมาเอง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเช้ามาเนี่ยเราก็ล้าง
ค่ะ
ทีนี้เราจะไปกินอะไรที่ไหนเนี่ยผักสดเนี่ยเราจะกินของเรา
อือฮึ
เช่นไปกินส้มตำไปกินลาบไปกินอะไรก็ตามแต่เราก็จะมีผักพวกนี้กิน
นอกเหนือจากเรื่อง เรื่องการดูแลสุขภาพ เรื่องของการรับประทานอาหารแล้วเนี่ย ในเรื่องของการออกกำลังกายอย่างอื่นน่ะคะ
ครับ ก็ในช่วงที่เริ่มต้นในการลดออกลดลดลดคือพยายามจะลดตัวเองจากหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเนี่ย
ค่ะ
ออกกำลังกายประมาณสัปดาห์ละสี่วัน
อือฮึ
เข้าฟิตเนสเลยเข้าฟิตเนสเลย
ค่ะค่ะ
เข้าไปพอมันมันอยู่ที่เก้าสิบกว่าแล้วก็เลยตอนหลังงานเยอะมาก <laughs> ก็เลยเป็นคนที่ active ทำงาน
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนออกกำลังกายไปในตัวตลอดเวลาเป็นคนทำงานตลอดเวลา
ค่ะ อือฮึ
เป็นคนเดินเยอะเป็นคนเดินตลอดเวลาอย่างเงี้ยนอกจากจัดรายการวิทยุเรานั่งแต่พอหลังจากนั้นมาเราก็จะเดินเวลาทำงานทั่วไปเวลาอยู่ในกองถ่ายก็จะเป็นคนเดินจัดการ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 ตลอด
ค่ะ อยู่ไม่นิ่งเลย
อยู่ไม่นิ่งเป็นคนอยู่ไม่นิ่งเวลาเขาไปเที่ยวกลางคืนกันนะบางทีเราก็มีรีแลกซ์ไปเที่ยวกลางคืนเราไม่ดื่มไม่ดื่มมาประมาณสิบกว่าปีแล้วไม่ดื่มเลย
อือ ฮึอืม
ไม่ดื่มเลยเพราะเพราะว่าเขาบอกว่าดื่มแล้วไม่ดีพอดื่มแล้วไม่ดีเอ๊ะจะดื่มทำไมก็หยุดเลยหักดิบก็ไม่ดื่มเลยเวลาไปงานวันเกิดไปเที่ยวคืนไปไหมไป
ค่ะ ค่ะ
ไปทำอะไรไปเต้น
ไม่ออกกำลัง <chuckles> ค่ะ
ไปออกกำลังกายพี่หมอเต้นชั่วโมง ทุกคนในวงการที่สนิทกันจะรู้หมดว่า
ค่ะ
เขาเรียกเมาดิบ
อือฮึ
ก็คือไม่ได้ดื่มอะแต่สามารถเต้นเหมือนคนเมา
ถึงไม่ดื่มก็สนุกได้ อะ
สนุกเต็มที่เลยสนุกกว่าคนเมา
ฮะค่ะ ค่ะ
สนุกแบบสบายขับรถกลับบ้านโดนเป่าก็สบายไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
ไม่กินน้ำแข็งน้ำเย็นกินน้อยมาก
อืม
น้ำแข็งนี่ไม่กินมาประมาณสิบปีเหมือนกันนะ
ค่ะ
น้ำอัดลมไม่กิน
อืม
น้ำอัดลมนี่ปีหนึ่งก็อาจจะครั้งหนึ่งคือเราคิดว่าพอเราจะกินปุ๊บเราคิดว่าอันนี้มันอันตรายกับร่างกายไม่กินทำไม เสียเงินด้วยและอันตรายด้วยก็ไม่กิน อย่างเงี้ยเราคิดอย่างนี้ไปเราก็จะทำให้เรา
ค่ะ อืม
เราเราอยู่ได้
คุณผู้ชมคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ได้อีกหนึ่งตัวอย่างดีๆ ของการดูแลสุขภาพนะคะ อย่าลืมนะคะ you are what you eat สุขภาพของเราเนี่ยจะดีได้ต้องอยู่ที่เราใส่ใจดูแลเองค่ะ แล้วกลับมาพบกับ Healthy Guide ได้ใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิม สวัสดีค่ะ